ล่างเลขบนนี่มันเกือบทุกงวดนะเลขบน
เลขบนถูกทุกงวดเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเพราะว่ามันเพราะว่าหลักสิบมันห้าตัวเนาะ
ครับ
หลักสิบห้าตัวหลักหน่วยก็ห้าตัวบัดนี้เราก็เอามาตัดกันกับสูตรที่สอง
ครับ
บางเทื่อมันก็สิได้หลักสิบสามตัวหลักหน่วยสามตัวจังซี้นะมันจะเป็นเลขเก้าตัว
อืมครับครับพ่อโอ้
ค่ะ
แสดงว่าอันที่ว่ามันจะหลุดเนี่ยมียากมากเลยใช่ไหมพ่อเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดเนี่ยครับ
มันบ่หลุดดอก
ไม่หลุดเลยใช่ไหมพ่อ
มันยี่สิบยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้างวดอะเด้
อ๋อยี่สิบเก้างวด
ยี่สิบเก้างวดก็งวดนี่ล่ะก็งวดก็งวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
อ๋อเก้างวดหรือยี่สิบเก้างวดพ่อ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้างวด
แม่น
อ๋อให้มาหกหนึ่งออกหกหนึ่งเลยใช่ไหมครับพ่อ
แม่นหกหนึ่งตัวตัวเน้นนะ
อืมเข้าตัวเน้นเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
เน้นสี่หนึ่งกับหกหนึ่งกับเจ็ดหก
ค่ะ
โอ้เคยตามดูเข้าหลายงวดจริงๆนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอย่างนี้แสดงว่าคุณพ่อนี่ของจริงเนาะมางวดแรกก็ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมอืมครับขอขออนุญาตคุณพ่อหน่อยครับของของคุณพ่อเนี่ยก็คือว่าสูตรที่คุณพ่อได้เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนี่ยคุณพ่อได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากคุณลุงมาจากคุณลุง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้วล่ะ
ลุงเสียชีวิตให้ให้ไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต
แม่น
อืมครับฟังเสียงเอาภาพดูไม่ได้เลยตาลายอื
อืมค่ะ
ม อืมครับแต่แต่บ่ได้ซื้ออ๋อนะครับก็คือท่านผู้ชมบางท่านมันเป็นงวดแรกของคุณพ่อเนาะบางท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้ซื้อเนาะเพราะเป็นงวดแรกเดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรคุณพ่อให้เนาะเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนนั่นได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อในงวดที่ผ่านมาเนาะอยากจะให้ค่าปากกาอยากจะร่วมบุญกับคุณพ่ออันนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะอืมปกติคุณพ่ออยู่นี่คุณพ่อไปวัดทำบุญอะไรอย่างนี้บ่อยไหมพ่อ
ก็ไปบ่อยอยู่
อืมครับ
แต่ว่าสูตรของคุณพ่อนี่ส่วนมากมันก็บ่ได้กลับจั่งซี้แม่นบ่คะพ่อ
บ่มันบ่ได้กลับหรอกเพราะว่ามันสิบ สิบคือสิบสิบหน่วยเลยนะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
สิบหน่วย
ครับอืมทีนี้เห็นคุณพ่อว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยมีคนโทรมาถามคุณพ่อคุณพ่อก็เอาหกหนึ่งล่างให้เขาเลยใช่ไหมพ่อ
หกหนึ่งกับศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าล่างมันมันหลายสูตรมันเด่นศูนย์กับเก้านะกับกับศูนย์ศูนย์
ครับ ครับอ๋อแสดงว่ามันตรงกับหกหนึ่งที่พ่อให้มาตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
แม่น
โอ้แสดงว่าแม่นนะเนี่ยหกหนึ่งตรงๆเลยเนาะนะครับคุณพ่อให้ไปสามหางใช่ไหมพ่อเลขล่าง
อืมค่ะ
สามหาง
ข้างล่างนี่ก็
อ๋อ
หกหนึ่ง ตรง ๆ บ่ได้กลับคือกันแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ได้กลับ
อืมหกหนึ่ง
แต่หกหนึ่งศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์จังว่า
ครับพ่อโอ้ถือว่าแม่นมากเลยนะพ่อเนาะงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วพ่อที่ถูกเนี่ยครับ
โอ้ยเลขหลักสิบห้าโตหลักหน่วยห้าโตนะ
ครับ
มันสิบ่หลุดจักเทื่อดอก
อ๋อครับอืม
สูตรเดินดีเนาะค่ะเนาะ
ถือว่าถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ของพ่อนี่ออกออกตรงๆใช่ไหมครับพ่อ
ค่ะ
ตรงๆเพราะว่ามัน้สิบกับหน่วยเลยเนาะบ่บ่เคยเปลี่ยนดอก
โอ ครับ ครับพ่ออืมสมมุติถ้าสิบกับหน่วยมาตรงเนี่ยหลักร้อยมีเปอร์เซ็นต์มาตรงไหมพ่อ
หลักร้อยว่างหันมันได้เก้าวะ
อ๋อหลักร้อยได้เก้า
ได้เก้าแต่ว่ามันมันผันมาแปดเนาะ
อ๋อมาแปดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่างวดนี้คำนวณหลักร้อยงวดว่างหันคือบ่เป็นแบบนี้ว่าซั่นดอกงวดนี้ได้แปดตัวเดียว
ครับ อ๋อ
<laughs> คือสิมาแปดอีกว่าซั่นดอก
ค่ะ มาแปดอีกบ่จ้ะ
ถึงว่าอั่นติ
อืม
แปดตัวเดียวโคโลเลยเนาะ
ครับอืมทำไมพ่อสวายหลายคนเหลือเกินแต่ก็หน้า
ชื่อ ชื่อเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ชื่อคล้ายกันแต่
ซื้อซื้อหลายโพดพอสบาย
แต่หน้าไม่เหมือนกัน
หน้าตาบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
อันท่านผู้ชมก็แยกแยะหน้าตาเอานะครับวิธีการพูด
เอา แม่นเอาเอาพอพอสบายผู้นี้คือลงท้ายว่าเขาตะแบกนำ
ครับใช่ครับเขาตะแบกนะพ่อเนาะ
เออ เออ มันจังสิบ่สับสน
ค่ะ
พ่อสวัยประโคนชัยพ่อสวัยบุรีรัมย์พ่อสวัยเขาตะแบกนะครับ
ค่ะ <chuckles>
สามสามสวัยก็คือว่าคนที่ชื่อพ่อสวัยเนี่ย
ค่ะ
ทำสูตรคำนวณหมดเลย
ของเราจะเป็นพ่อไสวเขาตะแบกเนาะค่ะเนาะ
<chuckles> ครับแล้วก็มีพ่อสวัยอันประโคนชัยคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมแยกแยะเอาเนาะนะครับ
บ่ เพิ่นเปิดมาฟังเสียงเพิ่นก็จำได้แล้วนะคะอืม
อืมครับแค่เสียงคุณพ่อนี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะคุณพ่อพูดไม่เหมือนใครนะครับท่านผู้ชมเนาะครับทีนี้งวดนี้คุณพ่อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับเมื่อคืน
ค่ะ
คำนวณได้แล้วเลขบนคำนวณเลยว่าแต่เลขออกแล้วว่าแต่เลขออกแล้วก็คำนวณเล่นๆไปนั่นติดเช็คเบิ่งทุกสูตรทุกสูตรนะ
อืม อืม ครับ
งวดนี้
อืม
งวดนี้มันจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวงวดก่อนนี่มันเก้าตัวบ่
ครับพ่องวด
เก้าตัวบ่
เก้าตัวค่ะ
ก่อนเก้าตัว
เอองวดนี้งวดนี้แปดตัว
งวดนี้มีน้อยกว่าเดิมใช่ไหมพ่อ
แม่น
อ๋อ
อ๋อ สูตรพ่อเป็นสูตรตัด
สูตรตัด
ตัดเอามาตัดกันแล้ว
อ๋อเอามาตัดกัน
แม่น
อืมอ๋อส่วนใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าวังหันมันก็สี่สามตรงๆอยู่แต่ว่าสูตรที่สองมันบ่มีสาม
อ๋อครับครับ
บ่มีสาม นี่สูตรนี้มันมีอยู่สี่สามถึงสี่สามถึงหกหนึ่งมันนะอยู่นำกันนี่
อ๋อตั้งสี่สามตั้งหกหนึ่งเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นแต่ว่าสูตรสองมันบ่มีสามก็เลยบ่เอา
ครับ
เอาแต่หกหนึ่ง
อืมครับ ไม่รู้ว่างวดก่อนมีคนได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อเนาะใครอยากจะให้ค่าสมุดค่าปากกาหรือว่าอยากจะร่วมบุญกับคุณพ่อนะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยนะครับผมจะได้มีบุญสัมพันธ์กันเนาะพ่อเนาะ
เห็นหลายคนคอมเมนต์มาอยู่เดะว่าได้โชคนำพ่ออยู่เดะเมื่อกี้นี่
งวดหน้าจะ เออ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 นะครับเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรให้เนาะนะครับจะได้มีบุญสัมพันธ์กันในงวดถัดๆไปเนาะค่าสมุดค่าปากกาคุณพ่อคุณพ่อกว่าจะได้สูตรนี้มาเนี่ยใช้เวลากี่ปีครับพ่อ
หกหนึ่ง
โอ้หลายปี
เรียนรู้ใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ตอนตอนที่ลุงให้มาเนี่ยมันนิ่งหรือยังพ่อสูตรครับ
มันก็บ่นิ่งปานใด
ยังไม่นิ่งคุณพ่อมาคิดคิดค้นเพิ่มใช่ไหมครับ
อืมแม่นสูตรสูตรนี้เฮ็ดมาตั้งแต่พู้นตั้งแต่เก็บเก็บข้อมูลตั้งแต่ห้าแปด
โอ้
ตั้งแต่ พ.ศ. ห้าแปด
ตั้งแต่พศห้าแปด
แม่น
อันนี้หกหกเจ็ดนะครับจะหกแปดแล้วอุ้ยสิบปีอุ้ย
เก้า ปี
เก้าปีกับสิบปี
ย่าง สิบปี
อืมแสดงว่าทำมาเก้าปีย่างสิบปีนะครับท่านผู้ชมถูกมาแล้วยี่สิบเก้างวดซ้อนส่วนใหญ่ออกตรงหรือว่าออกกลับครับพ่อ
ตรง
ตรงเลยนะครับท่านผู้ชม
มันเป็นเลขสองสูตรเอามาตัดกันมันมันเข้าดีก็เลยติดตามสองสูตรนี่ล่ะ
อืมครับ
ค่ะ ท่านนี้บอกว่าสุดยอดค่ะพ่อ
อืม
เข้าจริง
เข้าจริงนะครับ
เพราะว่าคนเบิ่งหลายเนาะ
เออคนดูเยอะอยู่ใช่นะครับ
ที่เรามาไลฟ์สด แล้วเราก็ลงคลิปซ้ำไปอีก
หลายอยู่ อยู่อยู่แถวบ้านใกล้เคียงนี่เขาเจ้าก็มาเว้าให้ฟังอยู่
ครับ
อยู่ในบ้านนี่คือกัน
ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อ
ซื้อ แม่นซื้อซื้อตามเพิ่นเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมครับ
ลางคนก็ได้เทื่อละได้ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทก็มี
บางคนอ๋อ
อยู่ในบ้านนี่นะเขาเปิดเขาเปิดพ้อนั่นนะ
ค่ะ
อ๋อครับเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ว่าบ้านฉันเสา เอ ไอ เอส มันล่มแสดงว่าเขาต้องอยู่แถวนี้
อืมค่ะ
เพราะแอดมินบอกว่าใช้วันทูคอ เอ ไอ เอส นั่นแหละทีนี้เขาบอกว่าเสามันล่มคลื่นไม่ดีภาพก็เลยไม่ชัด
อ๋อ มันอยู่เทิงเขานำเนาะ
อืมครับมามาวันนี้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับผม
ค่ะ
ของของคุณพ่อมีมีเลขวิ่งไหมครับ
เลขวิ่งติวิ่งบนบ่
ครับ
วิ่งบนนี่วิ่งแปดนั่นแหล้ว
โอ้บนวิ่งแปด
เออวิ่งแปด
บนวิ่งแปดนะครับล่างไม่มีพ่อคำนวณไว้แต่บน
อ๋อล่างยังไม่คำนวณเนาะ
ร่างคำนวณไว้อยู่
อืม
แต่ว่าบ่ทันมั่นใจปานใดบ่ค่ะพ่อ
ครับเดี๋ยวเราเอาแต่บนก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะมื้อนี้เอาแต่บน
ก็แล้วแต่
ครับ
เออแต่บน
ก่อนเนาะ
ครับครับเดี๋ยวให้คุณพ่อทบทวนดูก่อนนะ
ก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราเอาบนก่อนส่วนใหญ่ที่ถูกนี่ถูกบนบ่อยใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมนะครับหลักๆคุณพ่อเน้นบนเป็นหลักบนนี่เดินดีนะครับถ้าถ้าเทียบกันนี่บนถูกยี่สิบเก้างวดล่างนี่จะถูกประมาณกี่งวดพ่อ
ค่ะ
ล่างนี่มันมันสิน้อยกว่าบนอยู่ดอกเรื่องเรื่องเข้าแต่ว่าบนนี่มั่นใจกับบนว่าซั่นเถาะ
อืมมั่นใจกับบนมากกว่า
แม่นแต่ว่าก็คันมันบ่หลายตัว เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็แนวเพิ่นบางคนเพิ่นก็ซื้อเพิ่นมักมักคูณนำนะ
อ๋อครับ
คูณเอาเอาเป็นล่างนำ
ครับอ๋อครับครับพ่อ
แม่น
ลางคนก็ไปหาลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่ก็ ก็เอาแบบ
มันถูกตัวเน้นพร้อมเนาะ
แบบพูนคูณมันเถอะ
ค่ะ
ครับ อืม นะครับ นั่น เอฟ ซี ถามว่าบนมาบนล่างมาล่างหรือเปล่าครับ
บนมาบนล่างมาล่างแต่ว่างวดว่างหันมันมันมาล่างวะ
อืม
เพราะว่ามันนั่น
อืม
ก็คิดว่าอยู่ดอกสัญจรเนี่ยมันยันมันผีกหลอกอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ อืมครับพ่อ
มันก็แม่นอีหลี
ครับ แต่ว่าของคุณพ่อในล่างนี่ก็มี หกหนึ่ง เหมือนกัน
แม่นล่างก็หกหนึ่งบนก็หกหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เห็นหลายท่านคอมเมนต์ว่าไปหยิบลอตเตอรี่ โอ้ ได้รางวัลที่ เอ่อ ไอ้ สองตัวท้ายนั่นหลายคนอยู่
เออรางวัลเลขล่างสองตัวท้าย รางวัลละ สองพัน เนาะ ครับ ทีนี้มีตัวไหนบ้างพ่อที่คุณพ่อจับคู่ให้ครับ
จับคู่งวดนี้ มีสองหก
สองหก
แปดสอง
ครับ แปดสอง
แปดสาม แปดห้า แปดแปดหก
ครับ
เพราะว่ามักแปดเนาะงวดนี้เพราะว่ามันเด่นแปด
อืม ครับ
แล้วก็ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหก
ครับ
แล้วแปดศูนย์
แปดศูนย์
แม่น
อ๋อ
เพราะว่ามันมันเก็บสิพอสิบงวดได้หลักหน่วยเลขบนบ่บ่ทันมีศูนย์อยู่
อืม ครับพ่อ
<laughs>
อืม โอ้ ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจอยู่นะพ่อ ครับ
มานี่ตัวเน้น ตัวเน้นมีอยู่สองตัวงวดนี้
ครับพ่อ
ตัวเน้น
เน้นมีสองตัว งวดก่อนมีเน้นมีสามตัว
แม่น
ค่ะ
งวดนี้เน้นมีสองตัว
ตัวใดคะพ่อ
วันนี้เน้นสองหก
สองหก
สองหก
กับห้าหก
ห้าหก
ห้าหก
เออเท่านั้นนะ
อืม เมื่อกี้
ม่วน
อะไรนะครับพ่อ
ม่วนม่วนนั่นกับแปดแปดก็เป็นตัวเด่นนี่หรอกแต่ว่ามันมันมันบ่เด่นคักนะ
ครับ อืม เมื่อกี้แปดก็เป็นตัวเด่น แต่มันไม่เด่นมากใช่ไหมพ่อแต่งวดนี้แปดเด่นมากไหมครับ
แม่นแม่น เด่นมากอยู่แต่ว่ามันหัน มันมัน มันบ่แต้มมันบ่อันนี้ปานใดนะ
อืม ครับ ถ้างั้นพ่อจะ
คือแต้มแต้ม อันนี้เขาแต้มคักๆคือสองหกกับห้าหก
อ๋อครับ
ที่เป็นตัวเด่นมันเถอะ
ครับ ครับ อ๋อ ถ้างั้นพ่อพ่อ
ที่เป็นเป็นตัวเด่นในในในเจ็ดตัวนี่
อ๋อ ครับ
เจ็ดตัวหรือแปดตัว
แปดค่ะพ่อ
เออแปดตัว
แปดตัวนะครับ อ๋อ ถ้างั้นคุณพ่อให้ ให้ ให้เด่นบน เอ่อ วิ่งบนแปดใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืม ครับ
แล้วมัน มันเคยออกตัว ตัวที่ไม่เน้นไหมคะพ่อ
บ่บ่ออกดอกเห็นว่าว่างั้นก็เน้นไปหกหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับ
มันเข้าแต้มเจ็ด
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
มันมันมันต้องเข้าภายในแต้มนี่ล่ะแต้มแต้มบนนี่มันเป็นแต้มที่เหลือเหลือจากแต้มดับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตรแต้มดับออกแล้วเหลือจากนั้นก็คือ
ครับ
เป็นแต้มที่เอามาจับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้มันได้ส่ำนี้ล่ะนี่แต้ม
อืมครับ
มีแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่แต้มแปดแต้มศูนย์อยู่ในนี้เข้าแต้มเบิดเลขแปดตัวนี่
อืมครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมบอกว่ามีห้าน่าลุ้นครับ
มีห้าน่าลุ้น แต่คุณพ่อให้วิ่งบนมาแปดเนาะ แต่จับ แต่ในเนี้ยมีแปดอยู่เลขของพ่อ แต่ว่าคุณพ่อเด่นไปที่สองหกแล้วก็
ห้าหก
ห้าหก อืม ครับ ครับ แล้ว แล้วหกของคุณพ่อนี่เคยเป็นเก้าได้ไหมครับพ่อ
บ่เป็นนะบ่เป็นจักเทื่อดอก
อืมค่ะ
ตามที่เช็กมาบ่บ่เป็นดอก
อ๋อ ไม่เคยเลยใช่ไหมครับพ่อ
บ่บ่ บ่
อืม ครับ โอ้ ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจเลย
ค่ะ
หกก็คือหก
ครับ หกก็คือหก
เก้าก็คือเก้า
ครับ
แต่ว่าผู้ใดเอาแต่ตัวเด่นเนาะ ก็อย่าลืมลงล่างไว้นำจักหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะค่ะพ่อ
อืมครับ
เผื่อมันมาคือสัญจรอีก
ก็บ่มัน มันก็บ่แน่นอนคือว่านั่นหวะ
ค่ะ
ครับ อืม สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะพ่อเนาะ
อืมบ่แน่นอนดอกโลกกลมๆ
ครับลูกปิงปองกลมๆไปได้หมดนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แม่น
คุณพ่อให้บนก็จริง มันพลิกมาล่างขึ้นมาทำไงเนาะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าบนของคุณพ่อนี่คือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะ
ค่ะ งามเนาะงวดนี้เนาะ
อืมงามด้วยครับ งวดนี้
งามงามบ่งวดนี้
งามอยู่ค่ะมักนำ <chuckles>
ครับงามครับพ่อ อืมมีห้าน่าลุ้นท่านผู้ชมว่า
อืมมัก
ครับ
ห้าหก เลขพี่เลขน้อง
ห้าหก ห้าสามนี่แหล้ว
ครับ
มันก็มีอยู่สองตัวนี่เนาะภายในสูตรนี่
ครับ หรือว่า หรือว่าท่าน ท่านไหนที่ ที่คิดว่าแนวทางตัวเลขคุณพ่อเนี่ยมันหลายตัวลงทุนไม่ไหวนะครับ เอาแต่สองหกกับห้าหกอย่างนี้ได้ไหมครับพ่อ
ได้
ครับ แต่ว่าถ้าออกอันตัวรองมานี่อย่าเสียดายนะท่านผู้ชม
<laughs>
ครับ อย่าเสียดายนะครับผม
ก็ถือว่าบ่หลายดอกส่ำนี้แนวเลขเราบ่ได้กลับเนาะ
ค่ะ
อืมครับพ่อ
อืมเลขบ่บ่ได้กลับเนาะ
ครับ
น้อยแรงแม่นบ่ค่ะ ที่มันจะมากลับแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
อืม ครับ
ตามที่เฮ็ดมานี่มันมันบ่เคยออกตัวกลับจักเทื่อดอก
อืมครับ
เพราะว่ามันสิบ
ค่ะ
สิบก็คือสิบมันคือหน่วยเนาะ
ครับ
มันบ่ออกกลับบ่บ่เคยออกกลับจักเทื่อ
ค่ะ
ครับ อืม
สูตรเดินดีเนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม แต่ก็ถือว่า ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่าซื้อตรงๆเนี่ย ไม่ต้องกลับด้วยเนาะ
แม่น
จ้ะ
สองหก
เลขมันบ่ได้กลับเนาะ
ครับ เลขมีแปดตัว ซื้อแค่แปดหาง ตรงๆไม่ต้องกลับ
ก็เท่านั้นแหล้ว
น้อยกว่างวดที่แล้วอีก งวดที่แล้วได้เก้าตัวเนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเก้าตัวคือว่า
อืม ครับ ที่ ที่คุณพ่อทำทำเนี่ย เคยมีน้อยสุดกี่ตัวพ่อ
น้อยสุดสี่ตัวว่าติ
ครับกี่
มีอยู่สี่ตัวก็มี
โอ้ สี่ตัว
แม่น
นะครับ คุณพ่อเอาเลขดับมาตัดออกใช่ไหมครับพ่อ
เลขดับนี่บ่บ่ได้เอาเลขดับมาตัดดอกคือเลขเอาแต่เอาแต่แต้มแต้มดับ
อ๋อ แต้มดับ
แม่น
มันต่างจากเลขดับยังไงครับพ่อแต้มดับ
แต้มดับคือแต้มที่ที่เลขบ่เข้านั่นแหล้ว
อ๋อ
เราตัดออก เอาแต่แต้มที่เข้าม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 าเช็กกันกับเลขที่เราเฮ็ดได้มันต่อสูตรสูตรที่เราเฮ็ดได้
อ๋อ ครับพ่อ อืม ครับ
อันที่จริงนี่อันที่จริงถ้าเอาสูตรเดียวนี่ถ้าเอาสูตรเดียวนี่มันสิได้เลขสี่ตัว
สุด
ก็เลยเอามาประกบกันกับสูตรที่สอง
อ๋อ อ๋อ ครับ มันต้องใช้ประมาณกี่สูตรมาประกบกันครับพ่อ
เลขบนนี่มันมีหลายสูตรอยู่ที่มาประกบกัน
ครับ
เอามาเปรียบเทียบใส่กันมันเถอะว่าหลักสิบมันสิตรงกันบ่หลักหน่วยมันสิตรงกันบ่
ครับ
ถ้าละมันถ้ามันตรงกัน อืมเราก็เอาตัวนั้นเป็นตัวเด่น
โอ้ ครับพ่อ แสดงว่า สองหก กับ ห้าหก นี่ตรงกันหลายสูตรมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
แม่นอยู่
อืมครับ
อืมค่ะ
สองหกหลักสิบ
เหมือน หกหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่ตรงกันหลายสูตรบ่คะพ่อ
แบบเดียวกัน
อืม
แบบเดียวกันเลย
ตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม
อืมแบบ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 เดียวกันที่ที่ผ่านๆมาวันเถอะ
ค่ะ
ครับ
แบบเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะว่าละงวดหลักสิบสิบสิบบนเนี่ยมันสิได้สามตัวนะ
ครับ
หลักหน่วยจั่งซี้หลักงวดก็ได้สี่ตัว
อ๋อ ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับแต่แต่ละงวดแต่ละเลข
ครับพ่อ
คำนวณได้บ่คือกัน
อืม ครับ ครับ ทีนี้มีคุณแม่ละ อันท่านหนึ่งเนาะโทรมาบอกว่าที่ได้ยินคุณพ่อพูดงวดก่อนบอกว่าคุณพ่อนี่สามารถทำเขาเรียกว่าอะไรมีเหรียญครุฑ
เหรียญครุฑ
โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้คุณพ่อไม่ได้ทำนานแล้วใช่ไหมครับ
ทำ ทำ บ่ได้ทำนานแล้วเพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ด
ของยายดวงก็มีอยู่แม่นบ่แม่
อืม จักสิได้บ่ได้
เขา เขาแบบอยากให้เขามีเหรียญอยากให้พ่อทำพิธีให้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ผมก็เลยว่าไม่ทราบว่าคุณพ่อจะทำจะว่างทำให้หรือเปล่าคุณพ่อจะทำหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะก็เลยไม่ได้ตัดสินใจอย่างเงี้ยครับ
ทำ ทำอยู่ถ้าถ้ามีมาก็ทำให้
โอ้
บ่บ่ได้อันนี้ดอก แต่ว่าเข้าบ่เข้านั่นบ่รู้เดะแต่ว่าเลขกันได้แท้
เลขได้แท้
แม่น
ค่ะ
อืมครับ
<laughs>
อืม
แต่ว่าสิบ่ บ่สู้สูตรปานใดบ่คะพ่อ
แต่ว่าบ่แม่น
หรือว่าลางงวดก็เข้าตรงตรง
บ่แม่นเหรียญใหญ่เดะ
แม่นอยู่บ่อัน
เหรียญน้อยน้อยหนึ่ง
ตั้งตั้งแต่กี้บ่ตั้งแต่กี้บ่บ่ทันรู้กับลาวเนาะ
นี่เดะจั่งซี้บ่
ครับ
แม่นครับ
โอ้อย่างงี้ใช่ไหม
นี่ล่ะพ.ศ. สิบเจ็ด
อื
อืมค่ะ
ม ครุฑพศสิบเจ็ด
แม่น
คันจั่งซี้นี่ขอได้ประมาณจักงวดคะพ่อ
ถ้ามันถูกก็สามงวดพู้นแหล้ว
โอ
อ๋อค่ะ
้
สามงวด
เวลาขอนี่ได้หลายโตบ่คะพ่อ
ก็ก็เราก็อธิษฐานเอาเลขล่างสองตัวแล้วก็เลขบนก็เอาสามตัวเท่านั้นแหล้ว
อืม
โอ้บนล่างอย่างละหาง
อย่างเอออย่างละหาง
อืมครับครับ
เราอธิษฐานมาขอสามตัวก็เอาที่ละสามตัวแล้วแต่เพิ่นสิเขียนให้เด้
ครับพ่อ
ค่ะ
ที่ที่ให้เทียนเขียนให้นี่ก็คือเราวางไว้ถาดน้ำมนต์เลยเราบ่ต้องไปจับได้มือนี่บ่ต้องไปจับ
ค่ะ
โอ้
ให้เพิ่นเขียนให้เองเลย
โอ้ครับ
ช่วงช่วงเพิ่นเขียนให้เราก็บ่บ่บ่ต้องไปทักไปท้วงกะว่าเสร็จแล้วเราจังมาวิเคราะห์กันนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม แต่คุณพ่อนี่ไม่ได้ทำนานแล้วใช่ไหมครับพ่อ?
บ่บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
อืม ครับ หลัก ๆ คุณพ่อเอาแต่สูตรคำนวณเป็นหลักใช่ไหมครับ หลัง ๆ มา
แม่น
อืม
เพราะว่าคุณพ่อก็ติดภารกิจส่วนตัวพร้อมเนาะ ค่ะ
เออ นะครับ คุณพ่อก็
เข้าไร่เข้าสวนเนาะค่ะพ่อ
ครับครับ อืม แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะติดต่อคุณพ่อนี่ ติดต่อได้เวลาไหนครับพ่อ?
ติดต่อแบบใดติดต่อ
แบบโทร โทรหาคุณพ่ออยากจะร่วมบุญกับคุณพ่อ
โอ้โทร
อย่างเงี้ยครับ
เผื่อเขามีโชคมีลาภนำนะคะพ่อ
บางที เออเผื่อมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะ
โทรมาก็ประมาณถ้ารับอีหลีก็พู้นแหล้วห้าโมงแลงพู้นแหล้ว
อ๋อ ครับ
ลางมื้อก็ได้ออกไปนาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ออกไปนาไปเบิ่งนั่นอันนี้อยู่นา
บางทีก็ออกไปนา คุณพ่อไม่ได้พกโทรศัพท์ติดตัว อย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ?
บ่บ่ค่อยได้พกพกไปลางเทื่อมันลืมลางเทื่อก็เอาถิ้มแหม
อื
<chuckles> ค่ะถิ้มไว้นำ
มครับ
มันบ่ติดถือบ่ติด
ไร่นา
อ๋อ ครับ ธรรมดาเนาะพ่อ คนมีอายุไม่ค่อยได้พกโทรศัพท์เท่าไรนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าคุณพ่อก็จะมีเวลาว่างอยู่ อย่างคุณพ่อกรีดยางเสร็จ สิบเอ็ด โมง งี้ คุณพ่อก็มา เข้ามาที่บ้าน อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
แม่น
อืม ครับ เนาะ
มาที่บ้านอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน
ครับ ๆ
บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังดอกกลางวันช่วงนี้เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วแม่นบ่คะพ่อ
แม่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
อ๋อ ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่บ้าน
ค่ะ
ครับผม อา
แล้วสำหรับสูตรล่างนี่ เดี๋ยวเรามาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ๆ
ค่ะ เผื่อไผอยากได้สูตรล่างเนาะค่ะ
ครับ สูตรล่างยิ่งน้อยตัวกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชมแ
ค่ะ
ส่วนล่างที่แล้วก็เฮ็ดไว้ก็แค่นี้ล่ะสีแดงแดงนี่
ต่ว่า อืม ครับ ครับพ่อ อื
<laughs>
ม ครับ ครับ
หลายสูตร
ครับพ่อ
แต่ว่าวันนั้นว่าท่านเข้มข้นปานใด
มันยังไม่คักใช่ไหมพ่อ?
แม่น
อืมเออ
เดี๋ยวให้พ่อคำนวณคัก
เพราะว่ามัน
ๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวรอให้พ่อคำนวณคัก ๆ ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตามแสดงคือกันหมดแต่ละสูตรเอามาตัดกันคือกันนั่นล่ะ
ครับ ครับพ่อ เอามาตัดกัน เอามารวมกันนะพ่อเนาะ
แม่น
ไป วันนี้ก็ได้แนวทางต่องวดของคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขงวดหน้าเอาอีกนะครับพ่อ อืม
เลขไม่ต้องกลับ ต้องซื้อบนล่างตามเพิ่งเข้ามา บ่แม่นอยู่เนาะ ผู้ใดมาเบิ่งไลฟ์สดเรามื้อนั้น ตัวเน้นเลามีแค่สามคู่หนึ่งของพ่อน่ะ
ใช่นะครับผม แล้วก็
เออก็เน้น
มันตรง ๆ ไม่ต้องกลับด้วยเนาะ
ค่ะพ่อว่าบ่ต้องกลับเนาะ
ก็เน้น
อืมแล้วออกตัว
ก็เน้นไปตามก็เน้นไปตามแต้มแหล้ว
ค่ะ
อ๋อ ครับ
มันก็มันก็เมื่อก่อนก็แต้มห้าก็มีสี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต้มเจ็ดก็หกหนึ่งแต้มสามก็เจ็ดเจ็ดหก
ครับ
อันนี้ก็มันก็เด่นอยู่สองหกกับห้าหก
อืมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมตัวอื่นนำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับ
มี แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหกห้าสาม
มัน แม่น
แปดศูนย์
เลขงามดีดอกมันนี่
ค่ะ
อืมงามอยู่ครับพ่อ
เลขแปด
หนูมักนำอยู่หลักแปด
แปดมีแปดมีอยู่สี่ห้าหลักพุ่นเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ ครับพ่อ ไป
สองสองเดือนแค่หกสองหก
สองหกก็งาม
สองหกสองหกก็งามพ่อ
ห้ากับห้าห้ามีอยู่สองหาง
ครับพ่อ
ห้าสามห้าหก
ครับไป
ค่ะ
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางสูตรคำนวณวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรคุณพ่อให้เนาะ
เอา iPhone
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อไสวเขาตะแบกนะครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อไสวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ